ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมสลามนะครับ และในคลิปนี้คุณมาอยู่กับผมนาย Minecraft เอาชีวิตรอดวู้เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวถ้าจะไปเอาชีวิตรอดเราไปดูกันเลย let's go
And I'm feeling
ช่างน่าเสียดายเหลือเกินที่เจ้านั้นเกิดเป็นมนุษย์
โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยขั้นแรกนะครับ เราต้องไปตัดต้นไม้นะครับ ซึ่งต้นไม้หาได้ทั่วๆไปนะครับ ตามสเต็ปเดิมนะครับ ต้นไม้เลย ตัดไปนะครับ เราก็จะตัดให้หมดเนาะโอเคนะครับ เมื่อตัดหมดแล้วเราจะหาเหมืองก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ย อะไรล่ะ เราได้เจอสถานที่ภูเขา ภูเขาสูงนะครับ น่าจะใช่แหละ ใช่ใช่ใช่ ภูเขาสูงนะครับ ผมคิดว่าเรา ไงดี สร้างบ้านแถวนี้น่าจะโอเคอยู่นะครับ เราจะสร้างบ้านแถวนี้กัน โอ้ งั้นตัดต้นไม้อีกต้นก่อนแล้วกันนะครับ เราต้องมาตัดต้นไม้อีกต้น เพื่อให้ได้ไม้พอได้อยู่นะครับ โอเค เราจะตัดให้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็จะไปสำรวจนะครับ ไปสำรวจ อ่า สำรวจ อ่า จะไปสำรวจถ้ำแล้วกันนะครับ มันไม่ใช่ถ้ำหรอก มันเป็นโพรงนะครับ อืม อุ้ย ผมก็ได้เจอน้องเขียวในตอนนี้ วิ่งสิครับรออะไร ผมวิ่งออกมาห่างที่สุดนะครับ น้องเขียวอยู่ฝั่งนู้นเนาะ ผมคิดว่าเราไปตรงอื่นดีกว่า อ่า ตอนนี้ต้องหาเหมืองนะครับ อืม ต้องหาเหมืองก่อน ไม่มีเหมืองเลยเนาะ อ๋อ ขอเบาเสียงหน่อยละกันนะครับ โอเค ก็จะเดินไป เดินไป หาเหมืองนะครับ อ่า มันไม่มีเหมืองอ่ะนะทุกคน เอ้ย โอเคครับ ผมเจอแกะ โอเค ผมก็จะฆ่ามันเพื่อเอามาทำเตียงนะครับ เพราะเนื่องจากที่เนี่ยมันมีสีใช่ไหม เราก็จะใช้สีเนี้ยในการทำนะครับ โอเค ตัดไปเลย อ่า สามตัวครบครับผม สามตัวครบพอดีเป๊ะ เราก็จะตาตีไป อืมผมคิดว่า อืม เราต้องสร้างโต๊ะคราฟก่อนนะครับ ตาม step ถ้า อืม ต้องตัดต่อนะครับ มันไม่เจอเหมืองอะเนาะ อ่าสะอ่า ผมก็จะมีอุปกรณ์เสริมด้วยนะครับ แต่ผมก็จะไม่แจกนะครับ เราจะไม่แจก อ่า ผมก็จะ craft เป็น craft เป็น pickaxe นะครับ เป็น pickaxe อ่า craft pickaxe เสร็จแล้วก็จะ จะเดินหาเหมืองก่อนนะครับ สำรวจเหมืองว่ามีเหมืองไหม ถ้าไม่มีก็จะสร้างเหมืองเองนะครับ ผมขออนุญาตหาเหมืองก่อนละกันนะครับ หาต่อหาต่อไป ผมก็จะหาเหมืองนะครับ เอ้ย โอเคทุกคน เจอดอกไม้ โอเค ดอกไม้นี้ก็จำเป็นในการทำ อ่า เตียงนะครับ ทำสีเตียงเป็นสีแดงนะ มันก็จะง่าย แล้วเราก็จะได้มีเตียงตั้งแต่วันแรกไม่ต้องเจอ monster นะครับ เราก็จะเอามาย้อมสีนะครับ ย้อมสีต้องทำไม้ ย้อมสีขนแกะนะครับ ย้อมสีขนแกะ เราก็จะย้อมไปนะครับ แล้วเราก็จะได้เตียงนั่นเอง โอเค วันนี้เตียงแล้วเราก็ต้อง อ่า ขออนุญาตหาเหมืองนะครับ อ่า โอเค หลังจากที่ผมไปหาเหมืองมา ก็ยังไม่เจอเหมืองนะครับผม ยังไม่เจอเลย และตอนนี้มันก็ใกล้จะมืดแล้ว ผมต้องกลับบ้าน อ่า กลับบ้าน และก็หิวอาหารด้วยครับ เอ่อ ไม่เจอเหมืองจริงๆนะครับ คงจะต้องเอาเนื้อแกะก่อน ใช้พีอาขุดน่าจะตีเร็ว โอเค ตีเร็วครับ ตีแค่สามทีก็ตาย โอเคนะครับ ผมรู้สึกว่าต้องรีบไปนอนนะครับ แล้วก็หา แล้วก็ขุดเหมืองด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ขุดเหมืองด้วยตัวเองก็น่าจะไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าเหมืองแถวนี้มันไม่มีนะครับ เราจะสร้างบ้านแถวนี้เนาะ ผมก็เลยรีบเดินไปนอน อ่ะ ก็ยังนอนไม่ได้ นอน นอน นอนไม่ได้นะครับ พระอาทิตย์ตก น่าจะนอนได้แล้วล่ะครับ โอเค นอน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ โอเค เช้าแล้ว เราก็จะทำเหมืองประมาณตรงนี้นะครับ เป็นเหมืองเล็กๆ พยายามขุดไปเลยนะครับ ขุดเอาหินด้วยนะครับ มาทำ furnace แล้วก็เผา เพราะว่าผมตอนนี้ผมหิวมาก อืม เราจะขุดไปเนาะ ขุดไป อ่ะ กบด้วยเพราะมันไม่สวยครับ เราก็จะขุดหิน แต่เราจะไม่ไปลึกนะครับ เพราะว่ามันไม่มีทอสเนาะ ก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ มันไม่มีทอส ก็จะทำทอสนะครับ อ่า เราจะทำทอสที่หลังขุดไปไม่ให้พื้นที่มืดมาก ขุดประมาณนี้ก็ขึ้นไปนะครับ พอแล้วล่ะ เราก็จะไปทำ furnace นะครับ อ่า มาตัวครับ ทำ furnace นะครับ เราก็จะใช้หินมาทำ furnace แบบนี้ แล้วก็มาวางนะครับ อ่า วางตรงนี้ แล้วเราก็จะเอาไม้ของเราไปเผาให้เป็น charcoal ก่อนนะครับ หรือก็คือถ่านไม้นั่นเอง เพื่อที่จะเอามาเผาอุปกรณ์ต่างๆอะไรต่างๆนะครับ อ่า ผมคิดว่าผมจะสร้างบ้านตรงนี้ดีไหม ผมกำลังคิดอยู่นะ โอเค ไม่ได้แล้ว เราก็จะเผาเนื้อไปเลยนะครับ อ่า เติมฟืนด้วย อ่า เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะคราฟเป็น อ่า อุปกรณ์เสริมนะครับ แต่มันต้องใช้อะไรเนี่ย อ๋อ ต้องใช้เป็นหินนะครับ หินเผานะครับ หินเรียบๆ เราก็อาจจะเอาเนื้อออกมาก่อนดีไหม อ่า จะเอาเนื้อออกมาก่อนแล้วก็รอเนื้อนะครับ แล้ว อ่า แล้วก็กินไปก่อน และก็รอให้เนื้อมันสุกหมดแล้วเราก็จะเอาหินไปเผา ผมไม่อยากไปลึกนะครับ อ่า ก็จะขุดข้างๆเอา อ่า ขุดข้างๆ ผมก็จะขุดไปเรื่อยๆอ่า ขุดไปนะครับ เมื่อได้สักนิดนึง โอเค ก็พอนะครับ แล้วเราก็ขึ้นมาเผานะครับ นี่ใส่ชาโคเข้าไป เผาหินเข้าไป อ่า เผารอนะครับ ต้องรอ อืม รอสักพักเราจะรอให้มันได้ประมาณสักห้าอันนะครับ เราก็จะแบ่งออกมาด้วยเนาะ ให้มันได้ห้าอันเนาะ โอเค ประมาณนี้ เราก็จะรอมันเผาเสร็จนะครับ อืม อ่าใกล้เสร็จแล้วครับ รอสักพัก โอเคครับ ได้แล้ว เราก็จะคราฟเป็นที่ขุดนะครับ ที่ขุดเนาะ ที่ขุดหินนะครับ อ่า ใช่ นี่นะครับ เราก็จะคราฟที่ขุดหิน มาขุดหิน อ่า เราจะคราฟที่ขุดหิน ตอนแรกผมก็จะคราฟเป็นขวานนะครับ แต่คราฟผิดก็เลยต้องมาคราฟเป็น มันจะแหลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องผมมันอันนั้นน่ะ ต้องรอสักพักนะครับ โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะขุดความกว้างคือ สามคูณสามนั่นเอง เราจะขุดลงไปนะครับ ก็จะมืดหน่อย ก็ขออภัยด้วยนะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านทำเหมืองนะครับ โอเค ได้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะขึ้นมานะครับ เราก็จะเผาหินต่อ เพราะว่าเราจะทำขวานแต่แรกนะ เราก็จะเผาไป โอเค งั้น เพื่อไม่เป็นการรอนะครับ ขอวาร์ปเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ในตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ฐานของเราก็สุกแล้วนะครับ เราก็จะทำต่อไป เผาต่อนะครับ เผาต่อไปนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ ถัดต่อไปโอเคครับ เรามาเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ เราก็จะเอาหินที่เราเผามานะครับ ทำเป็นขวานนะครับ อ่ะ อืม ทำเป็นขวานนะครับ อ่า ขวานอันนี้นะครับ ทำเป็นขวานนะครับ เราก็จะได้ขวานแล้ว ขวานใหญ่นะครับ เราก็จะไปตัดต้นไม้ ซึ่งขวานนี้นะครับ มันจะตัดต้นไม้ต้นเดียวรวดหมดเป็นทางตรงนะครับ ทางตรงเนาะ โอเค มันก็จะเป็นทางตรงแบบนี้เนาะ มันก็จะเป็นทางตรงนะครับ เราก็จะตัดไป ไม่ ไม่ค่อยมากนะครับ เพื่อเอาไปสร้างบ้านใน อี พี สองนั่นเอง ใช่ครับ อี พี นี้ผมไม่ได้จะสร้างบ้านนะครับ อี พี นี้จะเตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะ เราก็จะตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค ตัวนี้น่าจะเป็นต้นสุดท้ายละ ไป เก็บไม้ก่อนนะครับ โอเค เราก็จะลองไปตัดต้นโอ๊กนะครับ ต้นใหญ่เนี่ยว่า เวลาตัดแล้ว มันจะเป็นโค้งๆไหม มันจะตัดหมดต้นไหม อ่า โอเค รู้แล้วนะครับ มันก็จะตรงแบบนี้ตลอดเนาะ มันก็จะแค่ตรงอย่างเดียวนะครับ อ่า เราก็จะเก็บกวาดไปเนาะ เก็บกวาดไปนะครับ โอเคครับ เก็บกวาดไป อาจจะเก็บกวาดไม่หมดนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ยังขี้เกียจอยู่ครับ เดี๋ยวเบื้องหลังค่อยมาเก็บกวาดนะครับ เพราะว่ายังไง คลิปนี้ก็เตรียมของไม่พออยู่แล้ว โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ เราก็จะกลับทาบ้านเรานะ กลับบ้านเรา เฮ้ย ผมรู้ละ ทุกคนจำได้ไหมว่าไอ้ตรงนั้นอะตอนที่ผมบอกจะสร้างบ้านอะผมเปลี่ยนใจละ เพราะว่าเราจะสร้างตรงนี้กันดีกว่า เราจะสร้างตรงนี้กันนะครับ อืม ตัดต่อไปนะครับ โอเค เราจะตัดต่อไป ตัดต่อไปนะครับ ตัดต่อไปเลยนะครับ เราก็จะตัดต่อไปนะครับ ตัดต่อไป โอเค เราก็จะเคลียร์พื้นที่นะครับ เคลียร์พื้นที่ เคลียร์ไปครับ โอเค เมื่อเคลียร์เสร็จแล้วเราก็จะมาคราฟของคราฟพั่วนะครับ เพราะว่ามันมีดินนะครับ อ่า เราก็จะคราฟพั่วหินก่อนเลยนะครับ part นี้ก็คงยังไม่ได้เหล็กแน่นอนครับ แต่ในเบื้องหลังผมจะเคลียร์อาจจะมีเหล็กในภูเขาด้วยนะครับ อ่ะ จะเคลียร์ เคลียร์เลยนะครับ ตรงเนี้ย โอเค เราจะเคลียร์นะครับ เพื่อไม่เป็นการประหยัดเวลา เดี๋ยวเราก็จะถัดเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็เคลียร์พื้นที่ประมาณนี้นะครับ เราก็จะ อืม อ่า เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็คือเราจะใช้ค้อนของเรานั้นขุดเป็นรูนะครับ เราจะสร้างบ้านซอกภูเขานะครับ หรือในภูเขานั่นเอง อ่า เราก็จะขุดให้ลึกที่สุดนะครับ อืม ขุดไปนะครับ เราก็จะขุดให้ลึกนะครับ โอเค เราจะขุดไปนะครับ อ่า มีกราเวล อ่า มีกราเวลนะครับ เราก็จะขุดไป ก็จะได้ฟินด้วยนะครับ อืม โอเคนะครับ เราก็จะขุดไป โอเคนะครับ เราก็จะขุดไปต่อเลยนะครับ อืม ขุดไปให้มันใหญ่ๆเยอะกว้างๆนะครับ ขุดไป เราจะขุดไปเรื่อยๆเลยนะ โอเคนะครับ เราก็จะขุด gravel ต่อไปนะครับ ขุดไป อ่ะเราจะขุดต่อไปนะครับ ขุดต่อไปเลย โอเคนะครับ เราก็จะขุดต่อไป นี่นะครับ มันก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับ เราก็ อ่า เราก็จะ craft torch ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มสว่างให้บ้านของเราแบบชั่วคราวนะครับ อืม เดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะเก็บก่อน อืม ขอขุดก่อนแล้วกันนะครับ ค่อยปักท็อต อาจจะมีแบบแฟลชเงาดำๆมาบึ้มๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจะเรียกไงดีครับ มันอันนั้นอ่ะ มันยุ่งยากหน่อย เราก็จะขุดข้างบนด้วยนะครับ เพื่อความสูงและความกว้างด้วยเนาะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะขุดไปนะครับ ความสูงและความกว้างนะครับ อ่า เราก็จะขุดให้สูงๆนะ สูงหน่อย ขุดไปนะครับ ให้มันสูงๆ จะได้ดีนะครับ มันก็ขุดสูงๆหน่อยนะครับ สูงนะครับ ขุดให้สูงเลย อ่า เราก็จะขุดบนให้สูงที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับ อ่า เราก็จะขุดไป ก็จะกว้างแบบนี้นะครับ เราก็จะ อืม ขุดและกบด้วยนะครับ อาจจะกบด้วย เพราะว่ามันสูง มันสูงแล้วเนาะ เราก็จะทำลึกไปอีกด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่พอนะครับ เราต้องลึกอีก อ่า แล้วก็ ขุดลึกไปอีก ขุดต่อไปนะครับ ขุดไปเรื่อยๆ อ่ะ ส่วนสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือกาเวลนี่แหละครับ เพราะว่ามันยุ่งยากเนาะ ต้องมาขุดและมีแฟลชแบ็กสีดำอะ มันดูน่ารำคาญมากนะครับ โอเค ขุดต่อไปนะครับ อ่า ปักท็อตละ เออ ท็อตเพิ่งมีประโยชน์นะครับ <laughs> ท็อตมึงมีประโยชน์ในตอนนี้ โอเค เราก็จะขุดต่อไปนะครับ อ่ะ อ่า ขุดต่อไปนะครับ ขุดต่อไป งั้นถ้า เอ่อ เป็นการประหยัดเวลานะครับ เราอันนี้เลยดีกว่า แทะเลื่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเลื่อนไปเลยเนาะ โอเค เราจะเลื่อนเลย โอเคครับ หลังจากที่เราขุดมาแล้วเนาะ เราก็จะได้ประมาณนี้ ก็อาจมีกบบ้างนะครับ อ่า ก็อาจจะมีกบบ้าง อ่า เราก็จะไปย้ายของของเรามาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ตอนแรกก็กะจะสร้างตรงนั้นแล้วเนาะ แต่เห็นตรงนี้มันสวยกว่านะครับ ก็เลยจะสร้างนะครับ เราก็จะวิ่งไปสร้างเลย ขุดของกันนะครับแป๊บนึง มันก็จะแหลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องผมนั้น อ่า มีกิกะไบต์ไม่มากนะครับ จะขุดต่อไปเลยนะครับ อ่า เมื่อขุดเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปวางไว้ที่นู่นเลย ไม่ต้องกอหรอกครับ เพราะว่าแป๊บเดียวเนาะ อ่า เราก็จะไปที่นู่นเลย อ่า วางไว้ข้างตรงนี้แล้วกันนะครับ ชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวก็จะไปไว้ในบ้านเนาะ แต่ผลผลิตที่ได้จากการขุดนี่ก็ถือว่าเยอะพอสมควรด้วยนะครับ อ่า เราก็จะวางไว้ตรงนี้เนาะ อ่า อืม ผมว่า เมื่อเราได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็ ควรจะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามพร้อมกับกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เพื่อในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เย้